สวัสดีครับผม Mr. Note Channel นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พาพี่ๆเพื่อนๆใน YouTube มาดูบรรยากาศตลาดโบ๊เบ๊จุดใหม่ที่เขาปรับเปลี่ยนโบ๊เบ๊มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่การขายที่เคยเห็นว่าโบ๊เบ๊จะขายริมคลอง ไปเรื่อยๆนะฮะเมื่อก่อนนี้ตอนนี้คือปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์การค้าแห่งใหม่แล้วที่ชื่อว่าโบ๊เบ๊สเตชันจะอยู่ทางขวามือคือจุดนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครเคยมาช่วงกลางคืนนะกลางคืนหรือว่าเป็นช่วงตอนเช้ากลางวันตอนบ่ายอะไรเงี้ยคือจะเมื่อก่อนนี้เราจะเห็นว่าโบ๊เบ๊ขายเสื้อผ้าราคาส่ง ที่ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะก็คือจะอยู่ทางด้านริมคลอง มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะก็คือเดี๋ยวโบ๊เบ๊เนี่ยตอนนี้นะฮะคือเปิดละร้านเริ่มเยอะแล้วนะฮะก็คือจะอยู่ในจุดการค้าศูนย์การค้าแห่งใหม่ก็คือโบ๊เบ๊สเตชันตรงทางด้านขวามือนะฮะลองเข้าไปเดินเล่นดูเปิด 24 ชั่วโมงร้านค้าเสื้อผ้าก็ยังเป็นราคาขายส่งเหมือนเดิมนะฮะ
สะพาน3นะฮะก็คือยังตรงข้ามกับโบ๊เบ๊ทาวเวอร์เราสามารถจอดรถได้ทั้งสองฝั่งทั้งตึกเดิมของโบ๊เบ๊ทาวเวอร์แล้วก็เป็นอาคารศูนย์การค้าใหม่โบ๊เบ๊สเตชันนะฮะอยู่จุดเดิมเลยแต่ว่าแค่ย้ายฝั่ง ข้ามมาที่สะพาน3นะก็คือเปิด 24 ชั่วโมงนะจะเดินเล่นเช้ากลางวันเย็นบ่ายดึกเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเดินเล่นได้หมดนะตอนนี้ร้านก็เริ่มเยอะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ ก็ยังคงความเป็นโบ๊เบ๊อยู่เหมือนเดิมครับก็คือขายเป็นราคาปลีกส่ง เสื้อยืดเสื้อผ้ากางเกงยีนจากโรงงานอะไรต่างๆนะเป็นสไตล์แบบโบ๊เบ๊ที่เราเคยรู้จักกันอยู่แล้วนะเมื่อก่อนก็คือจะอยู่ริมถนนแต่ว่าวันนี้ย้ายมาอยู่ ข้างในโกดังแล้วก็คือเป็นจุดใหม่ที่ท่านนายกของกรุงเทพนะฮะกทมก็ได้จัดเตรียมเอาไว้ราคาเหมือนเดิมครับ3ตัวราคา40อะไรก็ว่ากันไปราคาส่งเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครเคยมาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าหน้าเก่าหน้าใหม่ที่ไม่ได้มานานแล้วย่านโบ๊เบ๊ก็อาจจะไม่รู้มาปุ๊บก็อาจจะไม่เจอเลยว่าเฮ้ยโบ๊เบ๊ที่เคยอยู่เนี่ยหายไปไหนแล้วอะไรอย่างงี้ก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ก็เลยลองแนะนำ ดูนะฮะว่าเขาย้ายจุดแล้วก็คือยังอยู่ในย่านโบ๊เบ๊เหมือนเดิมแต่ว่าย้ายร้านพ่อค้าแม่ค้าต่างๆมาอยู่ในจุดที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้ในโกดังถ้าเกิดฝนตกก็ยังเดินซื้อได้สบายนะที่จอดรถยนต์ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ประมาณพอสมควรนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดก็มาซื้อเสื้อผ้าราคาส่งเพื่อเอาไปขายปลีกขายย่อยตามต่างจังหวัดก็เยอะเหมือนกันก็ลองมาดูที่โบ๊เบ๊สเตชันนะส่วนร้านที่ยังไม่ได้มาเช่าก็ยังมีนะฮะพื้นที่ยังมีให้จับจองกันอยู่
ก็มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่นะฮะเป็นริมคลองเป็นอะไรแบบนี้ก็คือเลยย้าย station ของพ่อค้าแม่ค้านะฮะมาอยู่ข้างในที่พื้นที่ที่เขาทำเอาไว้ให้ขายนะฮะ
ส่วนชั้นนี้ก็ชั้น2นะฮะก็จะมี food court มีอาหารให้นั่งรับประทานกันนะฮะมีเครื่องดื่มมีจุดถ่ายรูปนิดหน่อยแล้วก็ชั้น2ก็จะเป็นจุดที่จอดรถยนต์เลยส่วนที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็จะอยู่ด้านล่างตอนที่ผมมานี่คือจอดฟรีอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์ก็น่าจะเสียค่าบริการ 10-20 บาทมั้งฮะไม่แน่ใจนะลืมถามมาเบื่อครับก็ที่จอดรถยนต์ก็ค่อนข้างที่จะ หลายคันอยู่นะแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะได้ไม่เยอะมากเท่ากับ ที่จะไปจอดข้างนอกเนาะแต่ว่าเอาโดยรวมแล้วนะฮะโบ๊เบ๊สเตชันแห่งนี้ก็ถือว่าไม่ได้กว้างใหญ่มากร้านพ่อค้าไม่ได้แน่นเหมือนอย่างเมื่อก่อนแต่ก็ถือว่าสบายถ้าเกิดว่าฝนตกก็เดินไม่เปียกพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ต้องเก็บร้านลองมาเดินเล่นกันดูนะครับยังไงก็ลองเดินดู
ตรงนี้ก็จะไม่เห็นแล้วว่ามีตลาดโบ๊เบ๊สำหรับใครที่ยังไม่รู้บางทีก็งงเฮ้ยแล้วตลาดโบ๊เบ๊นี้หายไปไหนหมดคือเขาย้ายจุดขายแต่คืออยู่โบ๊เบ๊เหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าย้ายเข้าไปข้างในเขาเรียกว่าในพื้นที่ศูนย์การค้าใหม่ที่เขาจัดนะฮะ ตรงนี้ก็จะดูโล่งๆแล้วสำหรับตลาดโบ๊เบ๊ที่ใครเคยมาซื้อเสื้อผ้าราคาส่ง สมัยก่อนบางคนเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดนะฮะแต่ว่าถ้าเข้ามาวันนี้อาจจะไม่เจอโบ๊เบ๊ในจุดเดิมแล้ว ตอนนี้เขาก็พยายามผลักดันให้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะฮะก็คือตรงคลองผดุงกรุงเกษมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินเผื่อว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็มาถ่ายรูปคู่กับป้าย บนฟุตบาทได้ว่าอ๋อเรามาถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างต่างประเทศนะฮะที่ท่านผู้ว่าท่านบอกไปนะ <laughs> ส่วนราคาก็เหมือนเดิมขายเป็นราคาส่งนะฮะ โบ๊เบ๊สเตชันนะ
ตรงจุดเดิมของตลาดโบ๊เบ๊ที่เราเคยเดินเล่นกันนะฮะคือทางกรุงเทพเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมงานเทศกาลฤดูหนาวเขาบอกว่าจุดนี้แหละจะจัดเป็นให้เทศกาลยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยช่วงประมาณเดือนธันวาคมยังไงก็ลองติดตามช่อง YouTube อื่นแล้วก็ดูตามข่าวนะฮะว่างานจะเริ่มช่วงต้นเดือนธันวาคมหรือว่าเป็นปลายเดือนยังไงก็เดี๋ยวยังไงผมจะลองมาอัปเดตให้ดูนะว่างานเทศกาลฤดูหนาวที่ทางกรุงเทพจัดเนี่ย ในพื้นที่ของตลาดโบ๊เบ๊เก่าเนี่ยความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของเทศกาลฤดูหนาวเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมอีกทีนะฮะ